สวัสดีค่ะ ชื่อรุ่งทิพย์โสทองเมืองค่ะ ชื่อเล่นชื่อปิ๊กค่ะ เริ่มรู้จักพระเจ้าตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบ ปีแล้วค่ะ วันนี้อยากจะขอบคุณพระเจ้าในเรื่องที่พระเจ้าทรงประทานงานที่ดีและมั่นคงให้กับปิ๊กค่ะ ค่ะ ปิ๊กเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ จบเอกภาษาอังกฤษนะคะ พอหลังจากที่จบแล้วนะคะ ก็ได้ทำงานที่บริษัทนำเข้าแห่งหนึ่งนะคะ แรกๆก็ดูเหมือนจะดีนะคะ ผลประกอบการดี รายได้ดีนะคะ แต่ว่าช่วงปีที่ผ่านมาผลประกอบการของบริษัทไม่ค่อยดี แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ปัจจุบันนี้ค่าครองชีพก็สูงขึ้น แล้วภาระปัญหาต่างๆก็เริ่มกดดันเข้ามาเหมือนบีบปิ๊กเข้ามานะคะ ปิ๊กก็เลยคิดว่าจะมองหางานใหม่ที่มันมั่นคงกว่านี้ค่ะ หลังจากที่ปิ๊กตัดสินใจลาออกจากงานที่เป็นบริษัทเอกชนนะคะ ก็เลยอยากจะมองหางานที่มั่นคงแล้วก็มีสวัสดิการดี ก็เลยลองสอบในหน่วยงานราชการค่ะ ก็ไปสมัครสอบหลายที่ แล้วก็สอบหลายที่ สอบแล้วสอบอีกก็ไม่ผ่านบางที่นะคะ ผ่านรอบแรกแล้วไปสอบสัมภาษณ์ก็ไม่ผ่าน ก็ ก็รู้สึกท้อใจนะคะ รู้สึกว่าแบบ เราทำเต็มที่แล้ว เราอ่านหนังสือแล้ว เราเตรียมสัมภาษณ์ไปอย่างดีแล้ว แต่ว่าทำไมเราไม่สอบผ่านสักที สอบไม่ได้สักที ก็เลยเริ่มรู้สึกท้อแท้ เหนื่อยใจ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ หลังจากที่ท้อแท้แล้วก็เหนื่อยนะคะ ก็เลยกลับมาหาพี่เลี้ยงนะคะ มาปรึกษาพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงก็แนะนำว่าให้เราสัตย์ซื่อกับพระเจ้า เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้านะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราสอบ เราสอบด้วยกำลังของเราเอง เราไม่ได้พึ่งพาพระเจ้านะคะ ผลก็เลยออกมาไม่ผ่านนะคะ จากนั้นปิ๊กก็เลยกลับใจใหม่ กลับมาเริ่มต้นอธิษฐานกับพระเจ้า กลับมาโบสถ์สม่ำเสมอเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ได้มาอธิษฐานมาสามัคคีธรรมกับพี่น้องในกลุ่มนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะปิ๊กก็เต็มที่นะคะ ในส่วนของการอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าเสมอ แล้วก็ในส่วนการเตรียมตัวสอบนะคะ แล้วก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะ หลังจากนั้นปิ๊กก็ได้ไปสมัครสอบหน่วยงานราชการเหมือนกันค่ะ คือกรมสุขภาพจิตค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ มันไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากว่าข้อสอบของกรมสุขภาพจิตยากที่สุดจากหน่วยงานอื่นที่เคยสอบมาเลยนะคะ ตรงนี้ปิ๊กเตรียมตัวสอบเป็นเดือนเลยนะคะ แต่ว่าปิ๊กก็ทำด้วยความเต็มที่ ทำด้วยความเชื่อ ด้วยความมั่นใจ เพราะว่าเราเต็มที่ในการพึ่งพาพระเจ้าแล้ว แล้วเราก็เต็มที่ในการเตรียมตัวสอบแล้ว หลังจากสอบปิ๊กก็กลับไปแล้วรอฟังผลด้วยความเชื่อค่ะ สองสัปดาห์ผ่านไปค่ะ ปรากฏว่าปิ๊กผ่านรอบแรกก็คือรอบสอบข้อเขียนค่ะ ผ่านเข้าไปในรอบสัมภาษณ์ ซึ่งรอบสัมภาษณ์ผ่านห้าคน แต่รับแค่สองคนค่ะ แต่ที่มากกว่านั้นก็คือว่าคู่แข่งของเราสองในห้าคนนี้ค่ะ จบปริญญาโททั้งคู่ แต่ปิ๊กจบแค่ปริญญาตรีค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เรามั่นใจในพระเจ้า และเชื่อพระเจ้า เรา พึ่งพาในพระเจ้าเต็มที่ในการไปสอบครั้งนี้ ปิ๊กมีความมั่นใจกว่าทุกที่ที่ผ่านมาค่ะ แล้วปิ๊กก็ทำทำอย่างเต็มที่นะคะ แล้วหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นประมาณช่วงบ่ายโมงนะคะ มีเบอร์ศูนย์สองโทรเข้ามา ตอนแรกปิ๊กก็คิดในใจว่าจะมาขายอะไรให้ปิ๊กอีก <laughs> แต่ปิ๊กก็เลยตัดสินใจรับค่ะ ปรากฏว่าปลายสายเขาพูดว่าน้องรุ่งทิพย์ใช่ไหมคะ ติดต่อจากกรมสุขภาพจิตนะคะ วันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ ให้มาเริ่มงานได้เลยนะคะปิ๊กรู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้ามาก โดยปกติแล้วหน่วยงานราชการใช่ไหมคะ เขาจะประกาศผลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ประมาณสองสัปดาห์ แต่ว่านี่เราเห็นถึงการยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและการอวยพรของพระเจ้าค่ะ คือแค่คืนเดียวพระเจ้าอวยพรให้เราทราบผล และที่สำคัญมากกว่านั้น เราสามารถชนะคู่แข่งที่จบปริญญาโทได้ค่ะ ปิ๊กขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะ สำหรับพี่น้องที่รักในพระคริสต์นะคะ ปิ๊กอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้เราสัตย์ซื่อในการดำเนินติดตามพระเจ้า สัตย์ซื่อในการอธิษฐานแสวงหาพระเจ้าอยู่เสมอ แล้วพี่น้องก็จะได้เห็นถึงการอวยพรที่มาจากพระเจ้า แม้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่พระเจ้าก็อวยพรให้เป็นไปได้ค่ะ สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมเยียนเราวันนี้นะคะ ปิ๊กอยากเชิญชวนให้ท่านนะคะ เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์มาเป็นพระเจ้าของท่านค่ะ พระเจ้ารักท่าน พระเจ้าพร้อมจะอวยพรและพร้อมที่จะช่วยเหลือท่านในทุกๆเรื่อง อย่างที่พระองค์ทรงช่วยเหลือปิ๊กตลอดมาค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
Oh, oh, oh.